และในวันนี้ค่ะทางเราก็รับบทเป็นภรรยาผู้แสนดี โดยคอมที่ป๊าใช้อยู่ทุกวันนี้ก็คือจอเล็กมาก ก็คือไม่เข้าใจว่ามองเห็นได้ยังไง สวัสดีค่ะ Happy Mommy Diary นะคะ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้บ้านเราเกือบเสร็จแล้ว มามาก็มีออฟฟิศของตัวเองแล้ว เด็กๆก็มีห้อง study room แล้ว เหลือแค่ป๊าป๊าผู้ที่ทำงานหนักที่สุดของบ้านคนเดียว แล้วก็ดูแลทางบ้าน แต่ยังไม่มีห้องเป็นของตัวเอง วันนี้ค่ะป๊าป๊าจะมีห้องทำงานเป็นของตัวเองแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะเล็กมาก แคบมาก แล้วเป็นแค่ซอกก็ตาม แต่ก็ถือว่ามี และในวันนี้ค่ะ ทางเราก็รับบทเป็นภรรยาผู้แสนดี วันนี้มี gadget ใหม่ดีๆมาให้สามีลองใช้ค่ะ ซึ่งก็คือน้องคนนี้เลยค่ะ จอถนอมสายตาจาก BenQ รุ่น GW2785TC ก็คืออยากจะเล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาเนี่ยป๊าป๊าเป็นคนทำงานหนักมาก แล้วก็ใช้ Excel เยอะมาก โดยคอมที่ป๊าป๊าใช้อยู่ทุกวันนี้ก็คือจอเล็กมากและมีแตกด้วย ก็คือไม่เข้าใจว่ามองเห็นได้ยังไง วันนี้ก็คือต้องจัดไปค่ะ เพราะว่า BenQ เนี่ยเขาใจดีส่งจอถนอมสายตามาให้เราลองใช้ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะว่าฟีเจอร์เนี่ยเขามีอะไรที่ว้าวบ้าง อย่างแรกนะคะที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะว่าเขาเนี่ยคือจอถนอมสายตา เขาก็จะมีฟังก์ชัน Brightness Intelligence ช่วยจับแสงแล้วก็ปรับความสว่างให้อัตโนมัติค่ะ รวมไปถึง Flicker Free นะคะ ที่ช่วยลดความเมื่อยล้าของดวงตาจากการจ้องคอมนานเกินไปค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Low Blue Light ค่ะ ส่วนนี้นะคะเขาก็ช่วยกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายต่อสายตาเรานั่นเองค่ะ พูดเลยว่าจอนี้เขาจัดมาแบบถนอมสายตาเราจริงๆ ซื้อเครื่องเดียวเนี่ยป๊าป๊าใช้ก็ได้มามาใช้ทำงานก็ดี ส่วนเรื่องการใช้งานก็คือง่ายมากค่ะ ซึ่งจุดเนี้ยแหละเป็นจุดที่หวานคิดว่าป๊อปชอบมากๆ เพราะว่าเขาสามารถเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กโดยใช้ USB-C ได้ ไม่ต้องวุ่นวายมาหาสายแปลงโน่นนี่นั่น ที่สำคัญคือเขามาแบบฟังก์ชันจัดเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงวิดีโอคอลเรียนออนไลน์ รวมไปถึงใครที่ชอบแบบ Multi Stream Transport ก็สามารถต่อเพิ่มได้อีกหลายจอเลยค่ะ หรือเราจะปรับให้หันซ้ายหรือจะเป็นหันขวา หรือจะเป็นเงยหน้าขึ้นนิดนึง หรือจะเป็นตีลังกา upside down เขาก็ทำได้หมดค่ะ พูดเลยว่าป๊าป๊าใช้ได้มามาใช้ดี หรือว่าจะเด็กๆยืมใช้ก็ไม่มีปัญหาค่ะ และนี่ก็คืออุปกรณ์ที่หวานคิดว่าป๊าป๊านะคะ น่าจะต้องชอบแน่นอนสำหรับวันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปเดี๋ยวจะพาขึ้นไปแอบดูห้องทำงานใหม่ของป๊าป๊านิดนึง แล้วเดี๋ยวพอห้องเสร็จเมื่อไหร่จะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครก็ตามที่กำลังมองหาจอถนอมสายตานะคะ บ๊ายบายค่ะ และนี่นะคะคือห้องทำงานของป๊าค่ะแพมแพมแพม บอกแล้วไงว่าเป็นซอกแต่เนี้ยคือห้องทำงานของเขาจริงๆอ่ะเดี๋ยวพาเขาไปทัวร์ นี่คือห้องทำงานของเขานะ เป็นแนวยาวเก๋ๆรับบทภรรยาผู้แสนดีหนึ่งบอกว่าให้ตกแต่งห้องได้เต็มที่เลย แบบว่าเป็น loft เป็นอะไรก็ได้หมดเลยป๊าบอกว่าหวานแค่ตู้อะเอาเข้าไปอ่ะไม่เหลือที่ทำอย่างอื่นแล้วนะโต๊ะทำงานเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะใส่เข้าไปได้หรือเปล่าด้วย เอ็นดูอ่ะสงสารป๊าเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวห้องทำงานสไตล์ mini minimal very small เสร็จเมื่อไหร่เนี่ย จะพามายลโฉมนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย